อือสนุกเลยนะ โยนเลยโยน ยู โยนอีกโยนอีกแล้ว โย ยู <laughs> สนุกไหมครับ อ่ะโยนอีกโยนอีก ยู โยแล้ว โยนเลยโย โย <laughs> ระวังโดนตัวเองนะลูก พี่พี่หันมาทางแม่แล้ว อืม ไหนอะโยนโยนโยนเลย หนูโยนเลยลูกโยนโย อย่าให้โดนแม่ก็พอ <laughs> โย เอาไหนลูกโอ้ข้างบนมีไฟสวยด้วย อะโยเร็ว โยเออโยนโยน เออ ครับ